สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆครับมาชม งานขุดสต็อกลูกรังนะครับผม มาเจอกับบุ้งกีใหญ่ๆนะครับของ โกเบโก้นะครับ เอส เค สองร้อยครับรุ่นแปดครับผม ได้แล้วครับ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วไปเลยนะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด ครับสามหกศูนย์ครับ เครื่องยนต์หกสูบครับ หก ยู แซด นะครับ ความจุกระบอกสูบก็ เก้าพันแปดร้อยสามสิบ ซีซีนะครับ เกือบหมื่นซีซีนะครับ เกียร์ก็เป็น เกียร์ แซด เอฟ ครับผม อันนี้ลูกพ่วงครับพ่วงก็สามคานนะครับ อันนี้ลูกพ่วงเนี่ยก็เป็นทะเบียนนะครับทะเบียน ทะเบียนคนละตัวนะครับกับตัวแม่นะครับ ก็ต้องไปขอทะเบียนอีกนะครับในการ ที่เราจะลากพ่วงนะครับนั่นแหละ พอสร้างขึ้นมาแล้วมันต้องมีทะเบียนเนี่ย เหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อครับกับ เอส เค สองร้อยครับ โอ้ร้อนแดดมาก ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวหลบสักนิดนึงนะครับ โรลเลอร์แตกนะครับผม นี่แต่ทำงานไม่ได้ซ่อมสักที <laughs> แต่ก็ดีหน่อยครับมันไม่ได้ค่อยได้เดินครับผม ก็อาจจะมีบิดตัวบ้างครับ เดินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ โซ่ก็หย่อนนะครับนี่คือเร่ง เร่ง สุดแล้วครับ ล้อนำเกือบจะออกมาอยู่ด้านนอกแล้ว <laughs> พอโรลเลอร์แตกเนี่ย มันก็จะไปกินกินข้อโซ่นะครับทีนี้ ก็ตะโกนแข่งกับเสียงรถนะครับ เอายังไงต่อ ก็สเปคก็คงไม่ต้องพูดกันแล้วเนาะเขาพูดกันมาเยอะแล้วแหละผมว่านะครับ รุ่นแปดครับผม แต่ว่าเขาก็ออกตัวใหม่มาแล้วนะครับ ราคาประมาณไม่เกินสี่ล้านครับผม ก็ถ้าจะว่ากันตามตรงก็คือยอดขายเนี่ย ไม่คงที่ก็ตกนะครับเพราะว่า อ่า มีหลายค่ายครับที่เข้ามาตีตลาดในไทยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าครับลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ว่าเขามีรถยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับ เขาก็จะไว้วางใจ นะครับ คือ ในการอุ้มลูกค้าเนี่ยลูกค้าเก่าเขาก็จะอุ้มดีกว่านะครับพูดง่ายๆนะครับ อุ้มดีกว่าด้วยนะครับแล้วก็ คงจะมีสิทธิพิเศษนะครับให้สำหรับ ลูกค้ารายเก่านะครับที่ว่าต้องการออกรถใหม่นะครับ เนี่ยผมเห็นอย่างเงี้ยโกเบสมมุติว่า คนหนึ่งเนี่ย ซื้อมาแล้วคันสองคันอย่างเงี้ยเขาก็ ปีต่อๆมาเขาก็ไปซื้อยี่ห้อเดิมนะครับ นี่คือลูกค้ารายใหญ่ๆนะครับที่ว่าเขา ใช้กัน นะครับ แต่ว่ารายเล็กก็มีครับรายเล็กอาจจะเล่นเก่านอกอะไรมาอย่างเงี้ย คือยังไงก็อยู่ในค่ายนี้อยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมอาจจะพูดไม่เก่งเนาะก็ต้องขออภัยนะครับที่ หลายๆท่านอาจจะเข้ามารับชมอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับผมอธิบายไม่เก่งครับ คันนี้ก็ น้ำมันไฮดรอลิกรั่วนะครับ เมื่อเช้าก็เติมไปนะครับ ก็รั่วไม่แรงเท่าไหร่นะครับก็เลยทำงานได้อยู่ ครับล้วงกัน ให้ชมเลยนะครับผม แป๊บไฮดรอลิก โอ้สวยเนาะชอบดูดิการ wiring สายไฮดรอลิก การโดยเฉพาะการ wiring แป๊บเนี่ยผมชอบดูครับผม ผมว่า มันเป็นระเบียบมันเนียนดีนะครับ เห็นท่อเล็กๆน่ะ รูข้างในเล็กกว่านี้อีกนะครับ รูข้างในเนี่ย จะไม่ไม่ใหญ่มากครับ ก็เท่าๆกับสายนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าเนื้อแป๊บหนาครับผม มีโอกาสน้อยมากครับที่แป๊บจะแตกนะครับ แต่ว่ารุ่นเก่าๆก็มีแตกครับตามสภาพใช้งานนะครับส่วนใหญ่มันจะแตก แตกตามข้อต่อครับผมถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่นะครับนี่ อริยะนะครับผม อริยะโกเวโก้นะครับ ก็ เขาก็จะมีช่อง YouTube นะครับให้ชมบ้างนะครับแล้วก็มีเพจนะครับ ผมเคยเห็นนะครับเคยเห็น อ่าใน ใน YouTube นะครับโอ้ ล้อนำก็แตก ตายแล้วล้อนำก็แตกครับผม คือแตก แตกตาม ด้านยาวเลยครับ โอ้เดินบ่อยไม่ได้นี่นี่ ดูล้อนำครับผมนี่ล้อนำ แตกเลย พร้อมใจกันแตกนะครับมันกระแทกเยอะๆเนี่ยน้ำหนักเยอะๆกดลงเนี่ย roller ก็จะแตกนะครับ ดี roller บนยังไม่แตกนะครับถ้าไม่งั้นนี่อาจจะเดินไม่ได้เลยนะครับ ไงกุ้ม